สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับหมอแก้วกับแนวทางการเสี่ยงโชคของหวยรัฐบาลงวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะหรือใครจะเอาไปเป็นแนวทางซื้อหวยออมสินที่จะออกวันที่สิบหกก็ได้หรือจะเอาไปเป็นแนวทางของซื้อธกสก็ได้ที่ออกวันที่สิบเจ็ดเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทั้งเจ็ดวันควรซื้อเลขอะไรแล้วเลขอะไรจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับคุณบ้างส่วนใครที่อยู่ในกลุ่มหมอแก้วนะคะคุณไม่ต้องห่วงคุณจะได้กระดาษหน้าขาวซึ่งวันนี้จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูนะจะส่งให้แต่ขอส่งประมาณสองทุ่มนะคะหลังจากทุกหวยออกไปแล้วเพื่อที่คุณจะได้เป็นแนวทางในการจิ้ม แล้วใครที่อยู่ในกลุ่มหมอแก้วอยู่แล้วนะคะก็ไปดูไอ้นี่ได้เลยแก้วลงไว้ให้แล้วในโน้ตกลุ่มว่าเลข ของ เอ่อรัฐบาลมีเลขอะไรบ้างออมสินมีเลขอะไรบ้างเนี่ยที่แก้วทำเป็นรูปสวยๆจะจริงเอาอันเนี้ยไปทำเป็นเลขสวยๆแหละไปดูกันได้เลยนะอ่ะมาดูกันค่ะว่าวันนี้จะต้องซื้อเลขอะไรแล้วเลขอะไรให้โชคให้ลาภพวกคุณกันบ้างเริ่มกันที่วันอาทิตย์นะคะวันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเกี่ยวคนรักคู่ครองนะคะย้ำวันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเกี่ยวคนรักคู่ครองคนรักคู่ครองจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับคุณนะคะ อ้าวลืมบอกไปใครสนใจยันท้าวเวสสุวรรณกับยันสาริกานะคะเอาไว้ใส่ในเคสมือถือก็ได้ เคสไม่จำเป็นต้องเป็นเคสใส่เคสทึบก็ได้นะคะหรือจะไปใส่ในกระเป๋าสตางค์ก็ได้เช่นกันมีให้บูชานะคะชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทฟรีค่าจัดส่งสั่งได้นะมีก่อนหวยออกจะได้เฮงมากๆนะคะอ่ะมาดูเลขต่อไปเป็นของคนวันจันทร์วันวันจันทร์ให้ซื้อเลขยานพาหนะวันนี้ยานพาหนะจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยให้ความเฮงปังปุริเย่กับคุณนะคะแล้วก็วันอังคารให้ซื้อเลขคุณแม่หรือลูกก็ได้ถ้าในกรณีที่คุณมีแม่ยังยังมีชีวิตอยู่ให้ซื้อแม่เป็นหลักแต่ถ้าเกิดแม่เสียชีวิตไปแล้วแล้วเรามีลูกให้ซื้อเลขเกี่ยวกับลูกแต่ในกรณีที่ลูกก็ไม่มีแม่ก็เสียชีวิตนะให้ซื้อเลขปีพศที่แม่เสียชีวิตค่ะชัดเจนไหม ชัดเจนเลยนะคนวันอังคารจะได้เก็ตจะได้เข้าใจตรงกันนะคะ วันพุธให้ซื้อเลขผลรวมเบอร์มือถือค่ะย้ำนะคะวันพุธในวันนี้ให้ซื้อเลขผลรวมเบอร์มือถือเพราะว่าผลรวมเบอร์มือถือจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับคุณย้ำเลขผลรวมเบอร์มือถือนะคะ ส่วนวันพฤหัสบดีในวันนี้นะคะถ้าจะเสี่ยงโชคในหวยรัฐบาลงวดวันที่สิบเจ็ดแก้วแนะนำให้ซื้อเลขหนี้สิน มียอดหนี้เท่าไหร่มาบวกรวมกันแล้วลองซื้อดูย้ำวันพฤหัสให้ซื้อเลขหนี้สินนำเลขมาบวกรวมกันแล้วซื้อดูรับรองวันนี้มีโชคมีลาภมีความเฮงแน่ๆค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าโลภมากซื้อแบบพอประมาณนะอ่ะวันศุกร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับแม่จะอายุแม่วันเดือนปีเกิดแม่เลขที่แม่ชอบก็ได้หรือเรารู้สึกว่าเลขแม่เราซื้อเราบ่อยๆแล้วเราเบื่อลองไปซื้อเลขทำบุญดีก็ได้ อย่างแก้วอ่ะถ้าวันที่แก้วจะซื้อลอตเตอรี่แล้วแก้วทำบุญไปไปกี่ตัวแก้วก็จะซื้อเลขอันนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือยกตัวอย่างสำหรับคนวันศุกร์นะคะซื้อเลขเกี่ยวกับ การทำบุญหรือเลขเกี่ยวกับแม่จะดี วันเสาร์นะคะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับ การทำงาน วันนี้การทำงานจะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ รับรองเฮงปังปุริเย่แน่นอน ขอให้ทุกคนโชคดี ถ้าถูกหวยแล้วอย่าลืมแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ไปทำบุญต่อ คุณจะได้มีโชคมีลาภในงวดถัดไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ